สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ช่องมีตังกับโปทิ
ปูทิศ
Channel
Channel
นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรคะ
pizza เสียบไม้
มาทำกันเลยค่ะทุกคน
อ่า pizza
มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะอันแรกเลยนะคะก็จะมี โบโลน่าและไส้กรอกแล้วก็จะมีชีสนะคะทุกคนนี่
อะไรก็
และก็จะมีมายองเนส และก็มะเขือเทศ และนี่คือขนมปังของเรานะคะทุกคน และขาดไม่ได้เลยคือ แก้ว แก้วไว้ทำอะไรคะ น่าจะเดาออกเลยนะคะทำให้ทำให้ขนมปังแบนๆนะคะ
อืม
มาทำกันเลยค่ะ
เอาเลยทำเลย
วันนี้เรามาพบกับเชฟมิสเตอร์ทิดนะคะทุกคน
ไทยเดียว
นี่นะคะเขาเป็นคนอังกฤษค่ะเขาพูดภาษาเขาพูดภาษา
ไทยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชับ
แต่ว่าอันนี้ก็ชัดแล้วค่ะเพราะเขาอยู่ไทยมาห้าสิบปีแล้วค่ะ
<laughs> รออยากล่า
อยู่ไทยมาสิบปีแล้วนะคะ เราจะมาทำกันเลยค่ะ มาทำกันเลยค่ะ
ทำเลยครับอันตอนแรก ปู่จะทำให้ลูกสาวดูก่อน
ทำให้ขนมปังแบนๆใช่ไหมคะ
เออ ปู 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 ปู
ให้แบนๆเลยเหรอคะคุณเชฟ
แบนเลยค่ะ ไม่ได้
เอานี่นะคะที่จริงแล้วค่ะเขาเป็นคนใต้นะคะ
มันแบน
เป็นคนลูกครึ่งอังกฤษและก็ใต้นะคะทุกคนนะคะ เขาอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วค่ะ
เออชนะแล้ว
เป็นคุณปู่ของน้องมีตังนะคะ อืม เราจะมาตัดขนมปังให้เป็นสี่ชิ้นนะคะทุกคน
ได้เว้ย ตามในกรง อุ๊บ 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 เออจะไร เราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะ
ใจลงไปเลยจ้า
รอเปิดเลยเนาะ ใส่ลงไปเลย อุ๊บ อุ๊บ นี่ใส่เมื่อนอุ๊บ
ใส่มาก
อุ๊บ
<laughs>
อุ๊บ
เอาช้อนถูๆให้ทั่วๆนะคะทุกคน อืม
เปิดเลยนะครับ อืม
ก็คืออันนี้นะคะเราจะมาบีบเย็บมายอง
ฮะ
มายองอะไร
ไม่รู้มายอง
เนต
เน็ตเน็ต เน็ต ควันไม่ดีลูก
บีบลงไปเลยค่ะบีบแรงๆเลยค่ะ
เที่ยวจ้า
บีบลงมาเลยค่ะ
ลงมาแล้วครับ
ลงมาเลยค่ะ เฮ้ยอย่าบีบช้าเกินไปตะค่ะ <laughs> อืมบีบให้แดงกว่านี้เลยค่ะ
เยี่ยวจ้าเออใหญ่เลยจ้า
ถ้วยตัวทั่วเลย อู้
พอ
ปึ๊บปึ๊บ นี่ เราจะมาใส่ไส้กรอกและโบโรน่ากันเลยนะคะใส่กันเลย
ใส่เลยนะครับ
นี่
ปึ๊บ ปึ๊บ อืมช่วยอะไรเว้ย
ต่อไปเราก็จะมาใส่ชีสกันนะคะ ใส่ลงไปเลย
นี่
เนี่ยชีสเอามา ไปยิบอ่ะ
เนี่ยไปเมื่อ
เออยิบ ว้าว น่ากิน
เดี๋ยว
เซิร์ฟ
เดี๋ยว ต่อไปครับเราจะเสียบเลยครับปุ๊บ
อู้
ปุ๊บ อ๋อ้
โอ
ปูช่วยไหม
ช่วย
เออไหนแข่งเฮือกนะ
โอ้ โอ้ย นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ
นี่ได้อ่ะ
ใช่แล้ว
กินได้ยัง
ยัง
เอากินเลย
เดี๋ยวน้องบอกยัง
โอ้ วะ
เราจะเอาไปอบกันก่อนนะคะทุกคนไปกันเลยวู้เราจะพาไปตั้งตรงถาดเตาอบกันนะคะทุกคน
เอาตั้งเลยครับ อืม เออ
เรามาใส่ในเตาอบกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ
พิษ
pizza
จิ๋ว
pizza คืนกินเลยครับ
มาเจอกันเลยค่ะ
เรามากินกันเลยครับแล้วก็เราใส่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้เลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นพริก
พริกเออเราใส่พริกเลย
พริกพริกอะไรคะพริกพริกอะไรคะ
พริกไทย
พริกไทยอะไรพริกไทยอะไรล่ะพริกพริกพริกอะไรปอโอนปนมาเอก
ไม่รู้เว้ย
พริกไทยปนนั่นไอ้พริกปนพริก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 ป่น
เอาพริกไทยป่นนะ พริกป่นกับพริกไทยป่นครับ เดี๋ยวจะให้แรงนะ
เยี่ยมอย่างไรนี่
อู้เราจะมาใส่ออเรสเตอร์เน่า
เออ
เออใส่ลงไปเลย
เอาใหม่สิคะเชฟ โอ
เดี๋ยวโอเรามาใส่โอ
ริ
ลิ
กา
กา โอลิกาเรามาใส่โอลิกา
กากากา โอริกาอะไร
โอลิกาไม่รู้จัก
นอ นั่น
โอลิกาโน
โอริกาโนเออก็ได้อยู่นะ
โอลิกาโนอ่ะใส่ไปเลย
ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอลิกาโน โอ้ไม่รู้เลย
ใส่ลงไปเลยเยอะๆเลย ว้าว น่ากินมาก เรามากินกันเลยค่ะ
กินเลยครับ
โอ้นี่นะคะทุกคน
น่าอร่อยไม่น่าอร่อยลูก
หอมโอริกาโน่มากกินกันเลย
โอ้โห เดี๋ยวพวกนี้ก่อนให้ได้ จักไปเร็วๆแค่เฮือกอะไรลูกจะมั่นได้
อ่ะเอ้ย
ธรรมดาลูก
กรอบมาก
เดี๋ยวพวกนี้ก่อนโอ้โห
อือหือ
อืม โอ้เนาะ อืม อื
ไม่ไม่ได้
ม อร่อย
เลยจังวู้
น้องตังโอ้
อร่อยมากทุกคนอืมเอาละ
มันมัน ต้องเครื่องนี่นะต้องพริกจริงๆไม่ถึง
เรื่อง
ก็เอง
ก็จะมีความกรอบๆเนี่ย
ต่อไปอืมอืม
อืมแล้วก็จะมีแบบหอมออริกาโน่มากแล้วก็แบบชีสก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าอร่อยมาก
ว้าว
อืม
น่าอร่อย อืม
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 บอกเลยว่า
อร่อย
นี่
อ๋อ
กินเลย
ไม่ก็
อืม
โอ้ย
อืม
รู้แต่ไหม
อร่อย
อร่อย
เอาไปล่างของปู
เนาะ ผู้ ผมไป ปูมันเจ็บนั่นแหละ อืม
บีบมาปุ๊บเอาพวดมาเลย
พอ
นี่
อืม
อืม
เอาเลยอย่าบอกใครนะ
มันแบบอร่อยมากอ่ะ ดูกันต่อ อันนี้ก็เป็นแบบ
อร่อยจริงๆรสเข้มข้น
อันนี้เป็นบาโลน่านะคะอันแรกมันเป็นไส้กรอก มากินกันต่อเลย อืม
อ่าเดี๋ยวบูม
วันนี้ฝีมือคุณเชฟอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม โอ้ อืม แต่นุ่มๆอร่อยเลย อร่อยมาก
อร่อยอย่างแรง
นี่ อืม
อิ่มนะ พอไหม พอแล้ว
อร่อยมาก
อิ่มแล้วเว้ย
ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือแบบ อร่อย
อร่อยบอกไม่ถูก เข้าใจไหม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ต้องเสียหายที่กลับ มันต้องอร่อยแบบนี้ที่กลับก็กินได้ เข้าใจไหม
ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะทุกคนสามารถทำเป็นของกินเล่นได้เลยนะคะทุกคนและก็สามารถเอาไป
ขายก็ได้
ใช่
เราทำดู
เนี่ยนะคะเราไม่ต้องซื้อแค่วัตถุดิบน้อยมากนะคะแค่เนี้ย ยังทำ
ก็พอกินแล้ว
ก็พอกินได้อิ่มเลยนะคะทุกคน
อิ่มเลยปู
อิ่มแล้วนะคะทุกคน
อิ่มตื้อเล
อย่าลืมกดไลค์กดติด
ย ตาม
กดแชร์ให้น้องมีตังกับโปรถิตด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าต่อนะคะบ๊ายบาย
เอ่อ คลิปหน้าเจอกันอีกนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย